สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ 7 มกราคม 2564 ค่ะ พี่ต้องมาแล้วนะคะ ทีมงานจาก VN Service รถขนส่งแบบสไลด์ออนมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้แทรกเตอร์ยันม่า 49 แรงนะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าผานพรวนNASaใหม่ แล้วก็มีตัวโรตารี่จอบหมุนNASaใหม่นะคะ คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยเมืองชัยนาทที่อำเภอหันคานะคะ คุณอาธนงศักดิ์และครอบครัวค่ะ แวะมาสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ สั่งจองเอาไว้เนาะและได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้นะคะศุกร์ที่ 8 มกราคมค่ะปลายทางที่ชัยนาทวันพรุ่งนี้รอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองจบออนไลน์ได้ ขอบพระคุณค่ะ